สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เพชรพาเพลิน วันนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นของน้องแล้วนะ รู้สึกว่าน้องจะหิวแล้วแหละ วันนี้มาดูว่าน้องมีอะไรทานบ้างวันนี้ อาหารเย็นของน้องเด้อ แทนแทนแทน ปึ๊บ อันนี้คืออาหารเม็ด อาหารสำเร็จรูป เพราะว่าน้องจะได้แข็งแรง เพราะว่ามันมีวิตามินมากมาย แล้วก็มีขนม แล้วก็มีนม ก็มีน้ำแข็งที่น้องชอบนะ มาให้น้องทานก่อน น้องรู้สึกว่าน้องจะหิวแล้ว ไปเลือกกันเลยตามสบายครับ มันโถครับ วันนี้น้อง <coughs> ทานอาหารเม็ด เพราะว่าน้องทานไอ้พวกนั้นมาเยอะแล้ว สลับกัน อาหารเม็ดมั่ง ขนมมั่ง ตับไก่มั่ง พักนี้รู้สึกว่าจะดื้อ วิ่งออกไปหน้าถนน พี่เพชรก็เลยต้องเอาเชือกมัดไว้ก่อน ล่ามไว้ก่อน แต่กลางคืนก็ไปนอนหน้าบ้าน ก็วิ่งตามหมาใหญ่ออกไปข้างนอก กลัวรถชนเขา วันนี้ก็ เมื่อวานก็น้องนมสด น้องนมสดก็โดนรถเฉี่ยว เสียชีวิตไปแล้ว เราไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นเนาะ จริงๆไม่อยากมัดหรอก อยากจะปล่อยเขาแหละ ให้เป็นอิสระ แต่เขาตามหมาใหญ่ออกไปก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่า ต้องดูแลกัน สงสารน้องมัน ตอนนี้น้องกำลังทานนั่นเนอะ กำลังทานในอาหารเม็ด เพราะว่ามันมีวิตามิน มีไอ้แร่ธาตุ มีไอ้แคลเซียม มีทุกอย่างครบที่ให้น้องร่างกายแข็งแรง เจริญเติบโต แล้วก็มีนม มีน้ำแข็งให้ ของที่น้องชอบมาแหละ พอมีรถมาน้องก็สนใจทางอื่นแล้ว ตอนนี้น้องกำลังกินขนมนะครับ ทานนมอยู่นะครับ มันโถทานนมอยู่ ทานนมก็สลับกับอาหารเม็ด อาหารเม็ดที่มันไม่ใช่เป็นเม็ดแบบนั้นนะ เป็นอาหารซองสำเร็จรูป ที่น้องชอบทาน แล้วก็จะมีนม แต่ตอนนี้น้องคงหิวอะ ทานอาหารเม็ดไปก่อน มันโถกำลังโตครับ มันโถจะเป็นหนุ่มแล้ว เนี่ยสนใจแมลงอีกแล้ว ดูท้องเขา ดูท้องเขา เดี๋ยวให้น้องทานไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทานหมดไหม โอ้ย ป่านนี้ยังทานไม่หมดเลย เดี๋ยวให้น้องทานก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย